ทำให้ดินนุ่มขึ้นย่อยสลายฟางได้เร็ว รากมันจะเดินตลอดเวลาแสดงว่ามันหาอาหารได้เก่งแล้ว
สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงนาข้าวนะครับอีกหนึ่งแปลงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมร่มมณประเสริฐครับอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลห้วยขมิ้นอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับ
เรามาช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ครับแปลงนาข้าวของผู้ใหญ่กี่ไร่ครับ
สามสิบไร่ครับ
สามสิบไร่และแน่นอนครับผู้ใหญ่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี มากี่รอบแล้วครับ
สามสี่รอบแล้ว
สามสี่รอบแล้ว
อ่า
ลดต้นทุน
ครับ
เพิ่มผลผลิต
ครับ
อ่า
ครั้งนี้ขีดประมาณสองถึงสามครั้ง
อืมรอบหนึ่งนะฮะ
รอบหนึ่งครับ
แล้วรอบนี้ก็เอาอะมิโนบาวมาใช้
ใช่
อ่าได้อะไรจากอะมิโนบาวครับ
ก็ทำให้ดินนุ่มขึ้นแล้วก็ย่อยสลายฟางได้เร็ว กว่าปกติ ก็คือประมาณถ้าเราทิ้งไว้ ปกติมันก็จะประมาณสักครึ่งเดือนอันนี้เก้าวันสิบวันเราก็ทำเทือกหวานได้แล้ว
อืมแล้วก็ดินเป็นไงครับ
ดินนุ่ม
ดินนุ่มเลย
ครับ
นะครับใส่ปุ๋ยอย่างนี้ก็เด้งดีเลยเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็น้องใหม่ครับนี่ครับนี่ครับอะไรเอ่ย
โฟซอยครับ
โฟซอย
ครับ
นะเอามาฉีดไปกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียว
ครับ
ได้อะไรบ้างจากการใช้โฟซอย
ก็ดูข้าวมันกินปุ๋ยดีแล้วข้าวมันก็โตดี ดิน
ข้าวมันก็โตดี
ครับก็
แล้วแล้วรอบนี้เราลงพันธุ์ข้าวอะไรครับ
ก็ขอแปดห้า
แปดห้า
ยอดฮิต
อ่ายอดฮิตเลยนะณเวลานี้เนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ข้าวอายุประมาณกี่วันแล้วครับ
เอ่อสี่สิบ ห้าสิบประมาณห้าสิบสองวัน
ประมาณห้าสิบวันห้าสิบสองวันเนาะ
อ่า อ่า
แล้วลักษณะของต้นที่เอามาให้เราดูนี่คืออะไรฮะ
ก็คือรากมันจะเดินตลอดเวลารากขาวนี่แสดงว่ามันหาอาหารได้เก่งแล้ว ถ้าเป็นรากแดงๆเนี้ยมันจะไม่ค่อยกินปุ๋ยแล้วต้นข้าวก็จะไม่ค่อยโต
อืม
ถ้ารากขาวๆเงี้ยมันจะแตกกอดีแล้วข้าวมันก็จะโต ไปตลอด
อันนี้คือต้นเดียวใช่ไหมครับ
ต้นเดียว
ต้นเดียวเลย
ก็แตกมาสิบสิบเอ็ดนับเมื่อกี้นี่
อืมนะครับ
สิบเอ็ดต้น
ปกติอากาศหนาวๆแบบนี้เนี่ยรากจะสวยแบบนี้ไหมฮะ
ไม่สวยมันจะแดงๆมันก็ไม่ค่อยจะกินปุ๋ยได้ต้นข้าว
อืมนะครับ
อันนี้เห็นได้ชัดในขาวขาวออกเลย
โอ้สุดยอดจริงๆครับ
ครับ
แล้วแปลงนี้ได้ใช้ยาฆ่าแมลงฆ่าแมลงอะไรหรือยังครับ
ยังเลย
ยาเชื้อราล่ะ
เชื้อราก็ยังยังไม่ได้ฉีดสักรอบเลย
ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย ยังไม่ได้ฉีดเลย
ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับอ่ะนะครับนี่ถือว่าช่วยให้พืชเจริญเติบโตดี
แข็งแรง
แข็งแรงด้วยนะครับอ่ะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราได้ฟังวันนี้ ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ